อ่ะสวัสดีด้วยครับผมฮะวันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันว่า 5 สถานที่ลับและ 5 สถานที่ดัง ๆ ในปทุมธานีมีอะไรกันบ้างครับผมไป นะครับที่นี่บ้านพันไม้นะครับนะบรรยากาศริมคลองเดี๋ยวดูด้านนี้โอ้โหบรรยากาศสวยงามมากๆนะครับ ริมคลองแบบนี้
และที่บ้านพันไม้นี่เขามีกิจกรรมให้เลือกมากมายเลยนะครับ ช้อนไข่พายเรือเก็บไข่ฮะดูไก่ซิลกี้นะครับเทียนเจลนะรดน้ำต้นไม้ครับผม
นี่ เครื่องดื่มมีบริการพร้อมครับผมนะฮะนี่แล้วตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะผมนะฮะเป็นแบบว่า Little Mermaid นะครับนี่แบบว่าเหมือน second floor เนาะที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบ tree house ที่นี่ก็เรียกว่ากิจกรรมเยอะมากๆเลยนะครับยังไงลองแวะเวียนกันมาได้ผมสำหรับ Family นะเราอยู่กันที่ณปทุมคาเฟ่นะครับนะ เรียกว่า เป็นแลนด์มาร์คใหม่เลยนะครับนะ เพลิดเพลินมากนั่งรถไฟชมทุ่งนานะครับที่ณปทุมคาเฟ่ครับผมนะ อันนี้อยู่ตรงเส้น เชียงรากนะครับนะวิวแบบพาโนรามาเลยนะครับนี่ให้ดูโอ้โห วิวดีมากๆนะครับ
ในส่วนของโซนคาเฟ่ด้านหน้านะครับนะก็มีบริการทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารเลยครับผมนะสำหรับณปทุมคาเฟ่ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปกินไข่ลวกแบบ วินเทจโบราณในตลาดปทุมในตัวเมืองปทุมเลยเดี๋ยวไปดูกันพวกชาร้อนกาแฟร้อนโอวัลตินร้อนแบบโบราณโบราณนะเดี๋ยวไปดูกัน ถึงแล้วนะครับร้านปุกนะกาแฟโบราณ ที่นี่ก็จะเสิร์ฟเป็นไข่ลวกนะไข่ลวกตอนเช้าๆแบบนี้นะครับมากาแฟร้อนชาร้อนนี่นะครับ แก้วแบบวินเทจเหยาะ กระเทียมพริกไทยหน่อยนะ
ร้านปุ๊กกาแฟโบราณก็อยู่ตรงข้ามกับสผอ.เมืองเลยนะครับเข้าซอยไปนิดเดียวครับผม
และนี่นะผมนะที่ตลาดปทุมมีข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวเนื้อที่แบบอร่อยมากๆด้วยนะครับนะข้าวเหนียวป้าติ๋มนี่ถือว่าสุดยอดนะของตลาดปทุมครับผมนะอันนี้ห้ามพลาดเลยนะหมูหวานหมูทุบนะฮะหมูไม่ทุบก็มีนะครับนี่นะครับห่อละ30 บาทเท่านั้นนะครับถูกมากๆเลยอ่ะแบบโอ้โหอร่อยมากๆต้องโดนนะเนี่ยฮะอันนี้ผมนะที่ทำการกาแฟครับอยู่ที่วัดเจดีย์ทองนี่เองเดี๋ยวพาเข้าไปในนี้นี่นะครับเดินเข้าไปในตรอกเล็กๆแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ นะครับ นี่เข้ามาที่นี่ก็เจอกับ ทางบาร์เครื่องดื่มก่อนนะครับแล้วก็ด้านนู้นจะเป็นแม่น้ำนี่ด้านนู้นเป็นแม่น้ำเลยนี่เดินลงไป
พี่น้องเจ้าของร้านนะครับขายราคาย่อมเยามากๆครับที่นี่
นี่ครับผมนะที่นี่ไฮไลท์คือตัวนี้เลยนะครับนะฮะแตงโมทั้งลูกปั่นทั้งลูกนะครับนะฮะไม่ผสมน้ำแข็งเลยนะครับเพียวๆครับผมและที่นี่นะครับนี่เสิร์ฟกันแบบนี้เลยนะครับมีทั้งไข่กระทะมีทั้งสเต็กแล้วก็นี่นะครับนี่มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะครับเราเริ่มต้นแค่ 20 บาทเท่านั้นแล้วมากันที่วัดโบสถ์ครับผมนะวัดโบสถ์สามโคกเดี๋ยวพาไปดูวังปลากันไป วังปลาที่นี่
อาหารปลาที่นี่ก็เริ่มต้นที่ 10 บาทเท่านั้นครับผม
แล้วที่นี่นะครับนะฮะของขายเรียกว่าเยอะมากๆนะฮะของอร่อยอร่อยนี่จัดว่าเพียบครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างปะ นี่เจ้านี้นะครับนี่ลูกชิ้นทอดนะ นี่อันนี้ข้าวเกรียบว่าวใช่ไหมครับพี่ ข้าวเกรียบสาคูอ๋อฮะนี่ข้าวเกรียบสาคูนะโอ้ บาบิ่นเจ้านี้นี่สุดยอดนะครับนี่โอ้ยนี่แล้วนี่นะครับนะ คุณพี่เขาเป่าแก้วอยู่นะครับนะเป็นแบบ12นักษัตริย์นี่ให้ดูเป็นแบบว่า งานฝีมือของคนไทยนะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะ นี่ครับก่อนจะไปไหว้พระก็แวะทานลอดช่องก่อนได้ แล้วนี่ก็เป็นหลวงพ่อโตองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ biggest in the world เลยครับ และนี่เราอยู่กันที่เจนกกระท้อนซิ่งนะครับนะฮะตีนสะพานปทุมหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าเจนกช่วงนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆกันบ้างบ้าง นี่ตรงนี้เป็นปลาดุกนะฮะปลาดุกย่างนะครับแล้วก็ด้านนู้นก็เป็นพวกผลไม้นะฮะ ของเยอะมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูไฮไลท์ช่วงนี้ก็เป็นทุเรียนนะทุเรียนไอติมทุเรียนนะครับนี่นะครับไอติมทุเรียนนะครับเป็นไอติมข้าวเหนียวทุเรียนนะเจนกกระท้อนซิ่งนี่มีแบบว่า ช้อนส้อมมีทิชชู่ให้พร้อมเลยนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจนกกระท้อนซิ่งนะฮะตีนสะพานปทุมหนึ่งวันนี้เรา ไม่รีวิวกระท้อนเนี่ยเพราะว่ากระท้อนเราดังแล้วให้ดูอันนี้นะครับเนี่ยอร่อยจริงครับผมนะเจนกกระท้อนซิ่งปั๊บ และนี่เราอยู่กันที่ Emulsifier Cafe นะครับมาอยู่ในซอยวัดไพร่ฟ้าเป็น private cafe ที่ Japan มากๆ Japan แบบสุดๆนะครับเข้ามาแล้วแบบ cinematic แบบ Japanese มากๆนะฮะนี้ให้ดู อาหารที่เสิร์ฟนะครับ ต้องจองนะครับที่นี่ต้องจองนะฮะ แล้วนี่นะครับเป็นสปาเกตตี้นะครับที่ทาง Emulsifier Cafe เสิร์ฟนะครับแล้วอันนี้ก็เสิร์ฟมาคู่กันนะครับกับสปาเกตตี้นะฮะ
แล้วนี่นะครับนะฮะ Americano in Autumn นะฮะ เป็นอเมริกาโน่กับน้ำแอปเปิลนะครับ นี่ เสิร์ฟคู่กับ ไอซ์บอลแบบกลมๆนะฮะ อันนี้ครับผมนะฮะ เค้กช็อกโกแลต peanut butter นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะ เอาใจสายดื่มด้วยบาร์ลับริมน้ำกันบ้างครับผม
นี่พนักงานต้อนรับนะครับนี่โอ้ย บาร์ลับๆนะครับนะฮะในปทุมสายในครับผมนะฮะ แวะเวียนกันมาได้นะครับนะเครื่องดื่มสักขวด แล้ววันนี้ที่นี่เราอยู่กันที่สตูดิโอย่านะครับนะฮะตรงปทุมสายในนะครับบรรยากาศดีมากเลยเป็นแบบบาร์ริมน้ำเป็นบาร์ลับเลยแบบ secret bar แน่ๆที่นี่ผมรับประกันนะครับ ลองแวะเวียนกันมาดูได้นะครับนะฮะสตูดิโอย่าครับผมที่นี่แล้วนี่มาอยู่ริมน้ำสามโคกนะครับนะโรงพักเก่าร้านเจ๊สีนะครับนะเดี๋ยวไปดูว่าป้าสีช่วงนี้ทำ บะหมี่ต้มยำอะไรแบบอร่อยอร่อยกันมากเดี๋ยวพาไปดูปะ
นี่ครับนะต้มยำนะฮะต้มยำน้ำใส ของป้าศรีนะครับนี่อุ้ย ขออนุญาตนะ อร่อยจัดจ้านมากนี่ลูกชิ้นปิ้งที่นี่ก็มีครับผมนี่ น้ำจิ้มจัดจ้านบอกได้เลยเนี่ย ร้านป้าศรีก็อยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับอยู่โรงพักสามโคกเก่าครับผม
และนี่ก็อีกหนึ่งร้านนะครับนะปิ่นโตนามีตาลนะครับนะฮะอาคาร ไม้ไผ่สวยๆนะครับริมทุ่งนาแล้วก็เสิร์ฟ ข้าวแกงใต้นะครับมาเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง
บรรยากาศดีมากๆครับผมนะฮะปิ่นโตนามีตาลครับผม นะฮะ บรรยากาศริมทุ่งนานะครับอาคารสวยๆนะฮะ อาคารไม้ไผ่แบบนี้นี่ถ่ายรูปสวยมากๆนะครับ นี่นะครับอาหารก็เป็นพวกแกงใต้นะครับนะฮะ นี่มีอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปเอา เมี่ยงคำปะ นี่อันนี้เราก็ได้เมี่ยงคำมาด้วยนะครับนี่ เมี่ยงคำที่นี่ก็รสชาติจัดจ้านนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันอีกร้านหนึ่งครับผมนะปะ แล้วนี่นะผมนะอีกร้านหนึ่งนะครับเหลาในไผ่นะครับกับ เค้กอะไรนะเค้กกิฟต์อยู่ข้างๆกันนะครับที่นี่นะครับนะฮะเมนูหลากหลายเลยมีตั้งแต่ต้มเลือดหมูนะครับบะหมี่ตามส่งตามสั่งนะกะเพรามีนะครับหมูกรอบนะแล้วก็ที่สำคัญแอร์แม่งโคตรเย็นแอร์โคตรเย็นอันนี้ ให้เลยอ่ะแอร์เย็นเจี๊ยบ
แอร์สองตัวฉ่ำๆเลยอันนี้คือข้อดีเลยครับคือโคตรฉ่ำนะฮะโต๊ะนี่เย็นเจี๊ยบนะฮะยอด
อันนี้ครับผมนะกระเพราหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งครับเนี่ย เกี๊ยวหมูก็อร่อยนะครับ น้ำจิ้มโอเคเลยน้ำจิ้มจัดจ้านเลยดีเลยนะครับ น้ำจิ้มที่นี่ ลอดช่องวัดเจดก็มีครับผม ข้างๆร้านเค้กกิฟต์นะครับนะฮะมีให้เลือกหลายตัวเลยนะครับ ทั้งชิฟฟ่อนนะจัดเบรกด้วยนะครับนะลองแวะเวียนกันมาได้นะ10 สถานที่ที่นำเสนอไปในวันนี้นี่สามารถจัดเป็น one day trip ได้ด้วยนะครับ ใครไปไหนมาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างครับผม สวัสดีครับ